และหาว่าไอ้ตรงนั้นมันทะลุเป้าตรงที่ว่า มันทำให้คนเห็นว่าเรามีความพัฒนา
ครับ
อืม
ไม่ใช่ไปมองว่าแบบตายแล้วคราวนี้ฉัน คืออย่างตอนนี้โอเคจริงที่ว่าทาน้ำหนักขึ้นมากนะคะอาจจะไม่ได้สวยมากเท่าเมื่อก่อน
ครับ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทาก็มั่นใจก็คือเรื่องของงานเพลง
อืม
ว่าทาก็ยังคงทำงานเพลงที่ดีอยู่เสมอ
อืม
เพราะนั่นคือกฎหลักของทาเลย คือทาจะไม่ยอมทำอะไรที่แบบออกมาแบบชุ่ยๆอ่ะ
ทาทาเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบไมเคิลแจ็คสันมาก ในแง่ศิลปินไทยอะฮะมีศิลปินคนไหนเป็นศิลปินในฝันบ้าง
ฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นศิลปินที่ทารักแล้วก็เคารพและนับถือมากก็ต้องเป็นพี่เบิร์ด นะคะเป็นพี่เบิร์ดก็คง
เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออก
ฮะ
พี่เบิร์ดก็เห็นทามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเหมือนกันใช่แต่ว่าคือพี่เบิร์ดเนี่ยเขา
ใช่ไหมใช่ไหม อ่า
ทาต้องบอกเลยคือเขาควบคุมทุกอย่างในตัวเขาเองได้ดี
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นด้วยหน้าตารูปลักษณ์หรือว่าผลงานของเขาเขาก็ยังเหมือนเดิมแล้วเขาก็ยังคงร้องเพลงดีแล้วก็ดูแลตัวเองดี
อืม ครับ อืม
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ให้แง่คิดดีๆกับรุ่นน้องได้เยอะมาก
อืม
นะคะแล้วก็มี ในเมืองไทย มีก็มีหลายคนนะคะ
มีแบบที่เราเจอแล้วเราแบบโอ้ย
อย่าง เออ อย่างระดับทาทา
เฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแฟนคลับ
เออมีไหม
คือต้องเล่าก่อนนะคะคือว่าจริงๆแล้วคือทาเนี่ยมีพี่สาวคือลูกพี่ลูกน้องเนี่ยคือชื่อพี่แก้มนะ
เจอนักร้องเงี้ย ครับ
ครับ
คะพี่แก้มเนี่ยก็คือห่างกับทา10 ปี
ครับ
ฮะ
ฉะนั้นตอนที่ทาทา10 ขวบเนี่ยพี่แก้ม เขาก็20
อืม
ถูกไหมคะฉะนั้นพี่แก้ม20เนี่ยพี่แก้มเขาตอนนั้นเขาก็ต้องฟังนูโว ต้องฟังแจ้ต้องฟังนู่นฟังนี่นึกออกไหมคะเราก็ต้องฟังไปด้วยเนื่องด้วยว่าเราเป็นเด็กที่ตอนนั้นเราอยู่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนคอนโดอะค่ะ
ฮะ
แล้วก็มีพี่สาวเนี่ยเป็นคนเดียวเนี่ยที่เหมือนเป็นเพื่อนเราเรากลับจากโรงเรียนเราก็ต้องมาอยู่คลุกคลีกับเขาเขาทำอะไรเราก็อยากทำไปด้วยพูดง่ายแก่แดดอะนะ
ก็ไม่ขนาดนั้น
ก็แก่ก็ฟังไปด้วยเขา
ก็ฟังไปด้วยกับเพลงเขา
กรีดดูโวเราก็ต้องชอบพี่โจ
ฟังเพลงเกินอายุอ่า
เขาชอบพี่ก้องไม่ใช่ไม่ฉันต้องชอบพี่โจฉันจะไม่ชอบคนเดียวกับเธออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้เนี่ยก็บ้านเราก็จะฟังเพลงกันตลอดนะคะแต่ว่าจะให้เล่าเรื่องนี้ไหมคือเมื่อไม่นานมานี้เราก็ได้มีโอกาสไปเดินห้างห้างหนึ่ง
ฮะ
แล้วกำลังเข็นรถอยู่ดีๆไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นที่ซื้อของเข้าบ้านแบบว่าโฮมโปรอ่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
เรียกว่าอะไร
ก็โอเค
เวลาตอบชื่อไม่ต้องโมโห เวลาเหมือนโมโหอีกแล้วอะ
คือเหมือนโฮมดีโป้อ่ะ
อ่
อ่า
เราก็กำลังเข็นรถอยู่ดีๆสวนไปเอ๊ะหน้าคุณ
า ดนุพลแก้วกาญ
ดนุพลแก้วกาญ
กรี๊ดเลยว่ะ
คือไม่กล้ากรี๊ด
เดี๋ยว
แก้ไปก่อนนูโว
เกิดทันเขาเหรอ
เกิดทันพ่อแม่ฟังนะ
อ๋อแม่ฟัง
เราก็กรี๊ด แม่ชอบแม่ชอบพี่สาวชอบเราชอบเราชอบแล้วเพิ่งร้องเพลงเขาเพิ่งไปตอนบ่าย
อ๋อ
ร้องกับโลล่าคือหมาพันธุ์ชิวาว่าของทำอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้เธอมันน่ารักมากอยากกินมันเข้าไปเป็นตัวเล็กอะ
เพลงอะไรครับ ครับทาทากินหมาครับ
อยากกินโลล่าตอนนั้นอยากกินโลล่าแล้วเมื่อตอนเย็นก็ไปเดินแล้วแบบมันเหมือนแบบว่า บุพเพสันนิวาสอะพี่
เพิ่งร้องเมื่อกี้เจอตัว
เออเพิ่งร้อง
เจอตัวแล้วตอนแรกเดินผ่านเหมือนคือมันเป็นความรู้สึก
อ๋อ
คือเคยมีความรู้สึกนี้ไม่อยู่ไม่กี่ครั้งเพราะว่าเราเป็นดาราไงฉะนั้นมันจะเป็นความรู้สึกที่คนอื่นรู้สึกกับเรามากกว่าว่าเฮ้ย เมื่อกี้ทาทาป่าวะ
อืม
เฮ้ยพี่ดูหรือเปล่าเมื่อกี้เอ๊ะหรือพี่นัทป่ะพี่ดูก็เคยเจอว่าเดินผ่านแล้วแบบ
ประจำพี่ประจำ
ไม่แน่ใจ
แปะเมื่อกี้ใช่ป่าวว่าอะไรเนี่ย
แต่พี่นัทก็คงมั่นใจใช่ไหมอะไรอย่างนี้แต่คืออย่างทาเนี่ยค่ะคือ
ครับไว้
พี่แจ้เดินผ่านแล้วก็แบบแช่ตายแล้วตัวจริงตัวจริงไม่เห็นเหมือนในทีวีเลยเราก็รู้สึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินตาม
เขาไม่รู้เขาไม่เห็นเรา
เออ สะกดรอยตาม
ดูซิว่าพี่แจ้จะซื้ออะไร
แล้วก็ไปบ่นว่าปาปารัสซี่ตอนนี้คุณทำตัวเป็นปาปารัสซี่แล้วไปดูว่าเขาซื้ออะไร
เปล่าจริงๆไปดูว่าเขาซื้อมาซื้ออะไรคือเราก็ชอบเขาเราก็อยากใกล้ชิดเรากำลังพยายามจะหาช่วงแบบ
จ้าจ้า
แวบเข้าไปแล้วพี่แจ้สวัสดีค่ะคือแบบ
อุ้ยบังเอิญ
คือจริงๆไม่จริงๆจริงอยากจะเข้าไปไหว้พี่เขาอยู่แล้วคืออยากจะไป
ครับ
ทำความเคารพ ก็อยากจะไปไหว้พี่เขาก็ไม่อยากไม่คืออยากเป็นเด็กสุภาพอะค่ะ
ครับ
ก็เขาคงจำเราได้หรือเปล่าไม่รู้
ได้
ก็หนูก็เดินต๊อกๆของหนูไปเรื่อยๆจนหาจังหวะได้คือจริงๆของเราซื้อไม่เสร็จนะแต่พี่แจ้จ่ายเงินเราก็ไปจ่ายเอง ไปจ่ายช่องหนึ่งช่องติดกันแล้วอ้าวพี่แจ้สวัสดีค่ะ
อ๋อ
พี่แจ้สวัสดีค่ะพี่แจ้ก็อ้าวสวัสดีค่ะอ๋อ น้องทาทาค่ะน้องทาทา
เพื่อป้องกันว่าพี่จำชื่อได้หรือเปล่า
บวมไงจำไม่ได้ บวมจำไม่ได้ต่อน้องอ่ะอ๋อพี่รู้แล้วเหรอจ้าอะไรอย่างเงี้ยเด็กที่ตรงแคชเชียร์ก็หัวเราะกันคิกคักคิกคักหนูชอบพี่แจ้มากเลยหนูเพิ่งร้องเพลงพี่แจ้เมื่อกี้นี่เองเขาก็หัวเราะกันเราอะไรแต่ใจเราก็นึกใจหัวเราะอะไรกันไม่เห็นขำเลย
อ่า
โอ๊ย ดังนะอย่าอะไรอย่างงี้เมื่อก่อนเขาดังมากพวกเธอยังไม่เกิด ใจขำๆไป เสร็จแล้วก็ ขอลายเซ็น
อืม
อยากได้ลายเซ็น
นี่ครบสูตรครบสูตรค่อยครบสูตร
อยากได้ลายเซ็นมากอยากได้ลายเซ็นพี่แจ้เขาบอกพี่แจ้เขาก็ชวนขึ้นมาบอกว่าน้องทาพี่เปิดร้าน
อืม
อาหารน้องทาไปทานสิเนี่ยทราบอยู่เหมือนกันค่ะคุณต้น <laughs> คุณต้นไปทานบ่อยคุณต้นเจ๊แล้ว
คุณต้นเจ้าของบริษัทก็เป็นแฟนเพลงเหมือนกัน
เพื่อนก่อน เป็นแฟนเพลงเหมือนกันคุณต้นไปทานบ่อย
ก็รุ่นนั้นน่ะคิดดูสิ
ใช่ รุ่นแม่ไง
ก็ถึงบอกว่าเนี่ยเกิดไม่ทันไง
ก็รุ่นแต่ก็ฟังมาไงพ่อแม่ฟังไงแล้วก็บอกเห็นพี่ต้นก็เล่าให้ฟังบอกไปบ่อยร้านน่ารักเลยพี่แจ้คะมีนามบัตรไหมคะเริ่มจากขอนามบัตรก่อนพี่แจ้ก็ให้ ก็ตอนนั้นพี่แจ้ไม่มีแต่คนรถควักมาจากไหนไม่รู้มีครับ พี่แจ๊ก็เราว่า เอาอีกแล้วนี่ไงคือความเป็นผู้หญิง
คือ
ของเราพี่แจ้คะพี่แจ้หนูขอแต่ลายเซ็นนะคะไม่ต้องเซ็นลด ไม่ต้องเซ็นลดราคา
ลดราคา
ส่วนลดร้านอาหารโอ้โห
ไม่ต้องเซ็นลดพอพี่แจ้เซ็นเสร็จนะเซ็นให้น้องทาทาด้วยนะคะให้น้องทาทาส่งมาป้ารับมาป้าก็ให้ไม่ลดจริงๆด้วย
แถมเยอะแถมเยอะอย่างเงี้ย
คือ เราก็พูดไปงั้นแหละใจเราก็น่าจะได้สัก10
เฮ้ยเจอเจ้าของ20แล้ว
น่าจะได้สัก10ใจคิดมันไม่ให้
ไม่น่าปากแห้ง
เออทำไมพี่ไม่ยื้อหน่อยโอ้
ไม่ให้จริงๆด้วยมาได้แด่น้องทาทาแจ้เดี๋ยวทุกคนแก้วกันเพราะว่า happy แล้ว แล้วก็เลยแต่ก็แซวพี่เขานะ
อ่า
ไม่ลดจริงๆเหรอบอกโอ้มาถ้ามานะพี่อยู่เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวพี่ก็ลดให้อะไรเงี้ยเขาก็บอกเลยว่าเขาร้องวันไหนบ้าง
อ่า ใช่ก็ต้องพาแม่ไปฟัง
แต่มันแบบ แม่ไปแล้วให้แม่ฟังที่ไหนล่ะ
เอาเหรอ ขอโทษขอโทษแม่ไปแล้ว
ไม่ได้ ต้องไปจุดธูปเรียกมัน
งั้นต้องไปฟังเองนะเอาพี่สาวแล้วกันพี่สาวยังอยู่ใช่ไหม
โย
อ่าโอเค
ว่าพี่หนูนี่ นั่นแหละก็ขำดีก็เลยเป็นเห็นไหมก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
อ่า
บอกไม่อยากได้แต่ก็อยากได้
เวลาพักผ่อนอะไรเป็นของขวัญเป็นรางวัลให้กับชีวิตนี่จะทำอะไร
อ๋อไม่มีอะไรมากเลยค่ะคือเป็นคำถามที่แบบว่าดาราโดนถามบ่อยเนอะแล้วแต่ละคนก็อาจจะมีคำตอบที่แปลกหรือแหวกแนวกันออกไปแต่สำหรับทาทารู้สึกว่า
อืม อ่า
อยู่บ้านได้อยู่บ้าน
จริงเหรอไม่มีอะไรพิเศษเลยเหรอ
ได้ไปต่างจังหวัด
ดิฉันขอไปเที่ยวเมืองนอก 10 20 วันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแบบนั้นเลย
ไปช้อปปิ้งล้าน 2ล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ เปลือง
ดีมากดีมาก
เปลืองแล้วก็ มีคนต้องดูแลเยอะอยู่นี่แหละอยู่บ้านกินข้าว
ความสุขคือการได้ซักผ้าแล้วก็ถูบ้าน
มีแม่บ้านเขาไม่
เอามีแม่บ้านใช่ไหมไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหม
ได้เกลือขนาดนั้น
นึกว่ารันทดขนาดนั้น
ไม่
ก็คืออยู่บ้านเฉยๆอยู่กับหมาแค่นั้นเอง
ก็อยู่กับสุนัขแล้วก็ดู DVD แล้วก็ชิลๆไปเรื่อยๆอะค่ะก็ทำอาหารอย่าถามว่าอาหารจานโปรดคืออะไรมันเป็นคำตอบที่ไม่เบื่อมาก
ไม่ถามเพราะเคยทำให้กินแล้ว
มัน
นะเหรอฮะ
คือมันแล้วมันเป็นคำถามที่น่าเบื่อค่ะคือเราเป็นคนชอบทำอาหารฉะนั้นอย่ามาถามว่าอาหารที่เราชอบทำเนี่ยมันคืออะไรคือก็เป็นคนชอบทำอาหารก็คือหยิบหนังสือมาเปิดหน้าไหนทำอันนั้น
ครับ
ไม่ใช่มีแบบ ทำไข่เจียวค่ะ คือมัน
ไม่ได้ถามอย่าโกรธสิ
ตอบก่อนไงเพราะพี่ทีมงานที่พี่ส่งไปถาม
คือเวลาเล่าแล้วอินปั๊บเนี่ยจะเหมือนโกรธนะนัทรู้สึกไหม
ใช่จะเหมือนกดแต่จริงๆไม่ได้โกรธ
คนถ้าคนไม่รู้จักนะจะนึกว่าทำไมมันขี้โมโห
จริงๆไม่
พี่ดูกับพี่นัทกรุณาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง
จัง ครับถ้าท่านไม่รู้จักท่านจะรู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ขี้โมโหจัง บางทีผมก็ตกใจว่าเอ๊ะเขาโกรธอะไรอยู่หรือเปล่าแต่เขาเป็น
จริงๆไม่นะอ่า
เป็นอย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้เองครับ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยผู้ชายก็หนีกันไปหลายคนแล้วครับ
ไม่จริงค่ะ
ทำไมครับ
หนูว่าหนีเข้ามาค่ะ
อ๋อหนูหนีเข้ามาโอเค